สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Zoomer X ครับ Zoomer X อันนี้เป็นตัวแรกนะครับผม สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลดำครับคันนี้เดิมๆรถบ้านเดิมๆเลยนะครับผม ข้อมูลที่เรา พูดไปนี่นะครับเป็นข้อมูลจริงทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ได้เสริมแต่งอะไรโอเวอร์อะไรนะครับ เรามีลงเป็นลายลักษณ์อักษร ให้ดูเลยนะครับกดดูได้นะครับที่คำว่าเพิ่มเติม ถ้าไม่จริงตามที่เราพูดไว้นะครับ ซื้อไปแล้วก็สามารถเอามาขายคืนได้ครับคืนเงินให้เลยนะครับ ไม่มีโกหกหลอกลวงนะครับพูดจริงหมดนะครับ รถคันนี้จด มีนา57นะครับผม รถบ้านมือเดียว สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้สีดูซีดๆไม่ใช่นะครับมันเป็นสีนี้เลยนะครับสีน้ำตาลเขาเรียกสีน้ำตาลดำไม่ค่อยมีในตลาดไม่ค่อยมีนะสีนี้อันนี้จากห้างเลยนะครับสีมัน ครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบคันนะครับ คันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนมานะครับ ล้มแปะก็อาจจะมีนิดหน่อยไม่เห็นมีเท่าไหร่นะตรวจดูรอบคันแล้ว สีเดิมหมดเลยครับชุดสีอะไรเดิมหมดเลย ยางนี้ ยางเดิม อาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่ 60% เองนะครับยางเนี่ยสีมันด้านๆเป็นสีด้าน น้ำตาล โช้คไม่รั่วซึมนะครับ ล้อแม็ก เดิมนะครับอันนี้เขาแต่ง H2C นะครับของ Honda มันเป็นอย่างนี้เลยนะครับเขาแต่งมาอย่างนี้ชุด เขาเรียกชุดแต่ง H2C จาก Honda เลยนะครับผม ครับผมอันนี้เดิมมาเลยนะครับเนี่ยครับ ฝาครอบหม้อน้ำอะไรก็อย่างนี้เลย ก็มีริ้วรอยนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานไม่ถึงกับ สดใสอะไรมากมายรถ10 ปีแล้วครับผม ภาษีขาดนะครับคันนี้ปี66แต่เครื่องดีศูนย์ดี ใช้ไม่เยอะ 20,000 กว่าโล 20,000 กว่า ดูแล้วก็อาจจะ 30,000 ตอนมาสายไมล์ขาดนะครับ สายไมล์ไม่ขึ้น แต่ก็ใช้ไม่เยอะหรอกครับรถไม่ช้ำ ครับผม ไม่มีรอยล้มอะไรนะครับเบาะยังเดิมเลยนะครับเนี่ยเบาะเดิมไม่ได้หุ้มใหม่ไม่ขาดด้วย ครับผม บางคนหลังนี่ผมเปลี่ยนใหม่มาถึงเนี่ย ตูดมัน แตกไปนิดหนึ่งเปลี่ยนให้ใหม่ ไฟเลี้ยวเดิมนะครับผมเนี่ยป้ายจังหวัดเลยนะครับ สามารถย้ายเข้ามากรุงเทพได้เลยนะครับ ถ้าย้ายโอนย้ายก็1,000 กว่าบาทนะครับอันนี้ไม่รวมในตัวรถที่จะเปิดนะครับ โช้คเดิม เนี่ยครับล้อแม็กเดิมจากห้าง โช้คเดิม มีฝาครอบแข้งเลยครับผมเป็นชุดแต่งนะครับ H2C นะครับ ส่วน ชุดข้างนี้เม็ดสายพานน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้เรียบร้อย ลูกค้าซื้อไปก็ลุยเลยครับใช้งานได้เลยไม่ต้องเอาไปทำอะไรแม้แต่นิดเดียวนะครับ ร้านเราทำให้หมดเรียบร้อย service ให้เรียบร้อยหมด ระบบไฟระบบเบรกสมบูรณ์หมดนะครับผม พร้อมใช้งานเลย แล้วรถบ้านนะเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับ มันไม่มี ช้ำอะไรเลยนะครับ เบาะเดิมเนี่ยใต้เบาะก็ยังสวย คือซื้อไปก็เอาไปใช้เลย ไม่ใช่ซื้อไปซ่อม ครับผม ไม่มีล้มไม่มีชนมา ตรวจสอบให้หมดแล้วครับศูนย์ดี เครื่องดี ครับผม เนี่ยครับ ด้านหน้าก็มีฝาครอบ ครบนิดหนึ่งนะครับเป็นของ H2C เดี๋ยวให้ดูใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะไม้ขาวเขาเรียกไม้ขาว 24,697 นะครับ ใช้จริงก็อาจจะเกินนิดหน่อยนะครับก็ไม่ถึงกับมากเลยครับเพราะว่าตอนมานี่ สายไม้ขาดนะครับกระปุกไม้ เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยหมด เนี่ยเครื่องสตาร์ททีเดียวปุ๊บติดเลย เครื่องแน่นเลยนะครับเครื่องแน่นนิ่มๆเลยครับ คันนี้เปิดราคาขายที่ 23,500 บาทนะครับ ขายได้ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับรถยังไม่เกิน10 ปี ใครสนใจก็โทรมาได้ 085-118-5995 เล่มเขียวชุดโอนพร้อมเลยครับผม เป็นรถบ้านมือเดียว ใช้น้อยครับผม ขอบคุณครับ